สวัสดีครับ ผมนายฐานันดร อาภาวิจิตร ห้อง ม ห้าทับห้า เลขที่ แปด ครับ
และผมนายธนพล มุ้งบัง ม ห้าทับห้า เลขที่ สี่ ครับผม โดยวันนี้พวกเราจะมาพูดถึงประวัติของ Adolf Hitler กันนะครับ วันที่ ยี่สิบ เมษายน เป็นวันเกิดของ Adolf Hitler ที่รู้จักกันในฐานะของผู้นำเผด็จการเยอรมนีผู้เหี้ยมโหด ผู้สังหารชาวยิวมากกว่า หนึ่งจุดหก ล้านคน ณ ค่ายกักกันเอาชีวิต บางคนก็บอกว่าเขาโหดเหี้ยม เผด็จการ ไร้ความปราณี แต่บางคนก็ชอบในความรักชาติของเขา ทำให้ประเทศของตัวเองขึ้นกลายมาเป็นมหาอำนาจอีกครั้งหนึ่ง จะนำเรื่องราวที่น่าสนใจของ Adolf Hitler มาฝากกันนะครับ คศหนึ่งแปดแปดเก้า เมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน ฮิตเลอร์ถือกำเนิดที่เมืองเบลานา ประเทศออสเตรีย เป็นบุตรของนายอโดลฟ์ ฮิตเลอร์ และนางคลาร่า ฮิตเลอร์ เขาเป็นบุตรคนที่สี่จากทั้งหมด หก คน แต่พี่ทั้งสามของฮิตเลอร์ กุสตาฟ ไอดา ออตโท เสียชีวิตตั้งแต่ยังเป็นทารก คศหนึ่งแปดเก้าสี่ ครอบครัวได้ย้ายไปยังอิเลออนดิง พ่อของ Adolf Hitler ได้เกษียณ และประกอบอาชีพเล็กๆในปีต่อมา ฮิตเลอร์เข้าศึกษาที่โรงเรียนฟริชไฮม์ Adolf Hitler เป็นเด็กเรียนเก่ง จึงได้รับความไว้วางใจเป็นหัวหน้าห้อง เป็นคนรักศิลปะ และนั่นก็เป็นเหตุผลให้ผลการเรียนของเขาตกลง จึงทำให้ทะเลาะกับพ่ออย่างรุนแรง คศหนึ่งแปดเก้าเจ็ด ครอบครัวของฮิตเลอร์ได้ย้ายไปที่ลัมบัก Adolf Hitler เข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนคาทอลิกแห่งหนึ่ง ซึ่ง Adolf Hitler ในวัยแปดขวบ เข้าเรียนร้องเพลง ร่วมอยู่ในวงประสานเสียงของโบสถ์ และกระทั่งเขาวาดฝันว่าตัวเองจะเป็นนักบวช ในปีถัดมา คศหนึ่งแปดเก้าแปด ครอบครัวของฮิตเลอร์กลับไปอาศัยณเลออนดิงอย่างถาวร เนื่องจากการเสียชีวิตของน้องชายของฮิตเลอร์ เอ็ดมุด ทำให้มีผลกระทบต่อฮิตเลอร์อย่างมาก จากที่เคยเป็นเด็กที่มั่นใจ เข้าสังคม เป็นนักเรียนที่ยอดเยี่ยม กลับกลายเป็นเด็กที่อารมณ์ขุ่นมัว เฉยชา บึ้งตึง มีปัญหากับบิดามารดา และครูอย่างต่อเนื่อง คศหนึ่งพันเก้าร้อย Adolf Hitler อยากเข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนมัธยมคลาสสิก และจบมาเป็นศิลปิน แต่ก็ไม่เป็นดังที่หวัง เพราะว่าพ่อของเขาส่ง Adolf Hitler ไปเรียนที่โรงเรียนอาชีวะ ทำให้เขายิ่งกลายเป็นเด็กเกเรมากยิ่งขึ้น Adolf Hitler เริ่มหลงใหลในลัทธิชาตินิยมเยอรมัน ตั้งแต่เยาว์วัย เนื่องจากวัยเด็กเขาพบหนังสือภาพที่เกี่ยวกับสงครามฝรั่งเศสและปรัสเซีย ในบรรดาสมบัติส่วนตัวของพ่อ คศหนึ่งเก้าศูนย์สาม พ่อของ Adolf Hitler เสียชีวิตอย่างกระทันหัน พฤติกรรมของ Adolf Hitler ที่โรงเรียนอาชีวะยิ่งเลวร้ายหนักขึ้นไปอีก แม่เขาจึงอนุญาตให้เขาลาออกในปีถัดมา Adolf Hitler ลงเรียนที่เรอัลชูเลอร์ในสเทเยอร์ และทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดี แต่เขาไม่แสดงความทะเยอทะยานในการเรียนต่อหาอาชีพให้กับตัวเองสำหรับอนาคต
ที่มา ทำไมอดอล์ฟ ฮิตเลอร์จึงเกลียดชังยิว ค ศ หนึ่งเก้าศูนย์ห้า Adolf Hitler ได้ย้ายมาอยู่กับป้าที่เวียนนา เขาทำงานเป็นกรรมกรชั่วคราว และเป็นจิตรกรขายภาพวาดสีน้ำ ต่อมาสองปี แม่เขาก็เสียชีวิตลง Adolf Hitler จึงย้ายไปอยู่ในที่พักคนไร้บ้าน และในปีถัดมาเขาย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านพักชายรับจ้างยากจน เวียนนาในขณะนั้นมีกลุ่มต่อต้านศาสนา เชื้อชาติอยู่มากมาย นายกเทศมนตรีประชานิยมใช้วาทศิลป์เกลียดชังยิวรุนแรง เพื่อประโยชน์ทางการเมือง และมีข่าวลงหนังสือพิมพ์มากมาย ความเกลียดชังยิวครั้งแรก Adolf Hitler เกิดในเวียนนาคือ เพื่อนสนิทของฮิตเลอร์แทงข้างหลังใส่ร้ายว่าเป็นผู้เกลียดชังยิวที่ยืนยันแล้ว ทำให้เขาเชื่อถือไม่ค่อยได้
เข้าสู่สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง คศหนึ่งเก้าหนึ่งสี่ Adolf Hitler เข้าเป็นอาสาสมัครในกองทัพเยอรมัน และเข้าเป็นแนวหน้าของกองทัพเยอรมัน เข้าร่วมรบในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เขาอธิบายว่าสงครามเป็นประสบการณ์ยิ่งใหญ่ที่สุดเหนือสิ่งอื่นใดมา และได้รับการยกย่องจากนายทหาร ผู้บังคับบัญชาสำหรับความกล้าหาญของเขา ประสบการณ์นี้ส่งผลให้ฮิตเลอร์เป็นผู้รักชาติเยอรมันอย่างหลงใหล แต่รู้สึกช็อกเมื่อเยอรมนียอมจำนนเพราะถูกหักหลังโดยผู้นำพลเรือนและพวกมาร์กซิสต์จากแนวหลัง คศหนึ่งเก้าหนึ่งหก สนธิสัญญาแวร์ซายกำหนดให้เยอรมนีต้องสละดินแดนหลายแห่ง เศรษฐกิจตกต่ำ สังคมและการเมืองในเยอรมันได้รับผลกระทบจากสงคราม ซึ่งทำให้ความกดดันนั้นทำให้ Adolf Hitler เกิดอุดมการณ์รักชาติ และเริ่มปลุกระดมชาวบ้านให้สู้ ด้วยอุดมการณ์อันแรงกล้า ทำให้ Adolf Hitler เริ่มเป็นที่รู้จักในวงแคบ และเป็นจุดเริ่มต้นชีวิตการเมืองของฮิตเลอร์
จุดเริ่มต้น Adolf Hitler เริ่มเข้าสู่การเมือง ค ศ หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า Adolf Hitler ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าหน้าที่กรรมการข่าวของหน่วยคอมมานโดลาดตระเวนไรชส์แวร์ เพื่อมีอำนาจบังคับการทหารอื่นและเพื่อแทรกซึมพรรคกรรมกรเยอรมัน และเขาก็ทำสำเร็จ เมื่อสมาชิกทั้งหมดประทับใจกับการทักษะวาทศิลป์ของฮิตเลอร์เขาจึงถูกเชิญและเป็นที่ยอมรับเป็นสมาชิกพรรคคนที่ ห้าสิบห้า และต่อมาได้เป็นหัวหน้าพรรค ค ศ หนึ่งเก้าสองหนึ่ง Adolf Hitler ปราศรัยโจมตีสนธิสัญญาแวร์ซาย นักการเมืองคู่แข่งและโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกมาร์กซิสต์และยิว ต่อมาผู้ฟังจำนวนมาก มากกว่า หกพัน คนในมิวนิก ซึ่งได้ผลดีและได้รับการยอมรับไปทั่ว ไม่นานฮิตเลอร์ก็มีชื่อเสียงในทางไม่ดีจากความเอะอะโวยวาย ต่อมาฮิตเลอร์ได้เป็นหัวหน้าพรรคนาซี โดยพรรคนาซีอยู่ในยุคฮิตเลอร์มีนโยบายต่อต้านชาวยิวและลัทธิสังคมนิยม คศหนึ่งเก้าสองสาม Adolf Hitler พยายามก่อการปฏิวัติแต่ไม่สำเร็จจึงถูกตัดสินจำคุก
พ.ศ. หนึ่งเก้าสองสี่ Adolf Hitler ถูกปล่อยตัวออกมาก่อนกำหนด และเริ่มดำเนินการแผนกิจกรรมทางการเมืองต่อ แต่ถูกกฎหมายสั่งห้ามปราศรัยในที่สาธารณะ แต่การห้ามครั้งนี้ไม่เป็นผล ฮิตเลอร์สั่งลูกน้องในพรรคให้จัดการและขยายพรรคแทน ค.ศ. หนึ่งเก้าสองเก้า ผลกระทบในเยอรมนีนั้นเลวร้ายมาก หลายล้านคนตกงาน และธนาคารหลากหลายแห่งต้องปิดกิจการ Adolf Hitler ฉวยโอกาสจากเหตุการณ์ฉุกเฉินครั้งนี้ เรียกสนับสนุนแก่พรรค พวกเขาสัญญาว่าจะบอกเลิกสนธิสัญญาแวร์ซาย เสริมสร้างเศรษฐกิจและจัดหางาน ในการเลือกตั้งเยอรมนี พรรคนาซีได้รับ สองร้อยสามสิบ ที่นั่ง จาก หกร้อยแปด ที่นั่งในสภาขณะนั้น ทำให้อำนาจของฮิตเลอร์มีสูงขึ้น และใน ค.ศ. หนึ่งเก้าสามสาม Adolf Hitler ได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี
การก่อตั้งกองทัพโดย Adolf Hitler คศหนึ่งเก้าสามห้า ในฐานะประมุขแห่งรัฐ Adolf Hitler ก่อตั้งกองทัพอากาศขึ้นอย่างเป็นทางการ และเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดด้วย การมอบสัตย์ปฏิญาณของทหารและกะลาสีตามประเพณีถูกเปลี่ยนเป็นการยืนยันความภักดีต่อฮิตเลอร์โดยตรงมากกว่าตำแหน่งผู้บัญชาการสูงสุด Adolf Hitler ในตำแหน่งประธานาธิบดีกับนายกรัฐมนตรีได้รับการอนุมัติโดยการลงประชามติ ซึ่งได้รับเสียงสนับสนุน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ออกมาใช้สิทธิ์ ค่ายกักกันเอาชวิทซ์ เหตุการณ์ครั้งนั้นเกิดขึ้นเมื่อ Adolf Hitler ผู้นำเยอรมันซึ่งมีอำนาจสูงสุดในยุโรปขณะนั้น และมีความรู้สึกว่าชนเผ่ายิวที่มีอยู่มากมายในเยอรมันประเทศของตน จะมาผสมพันธุ์กับเลือดเยอรมัน ทำให้ชาวเยอรมันมีเลือดไม่บริสุทธิ์ เป็นการขัดขวางการสร้างมนุษย์พันธุ์ใหม่ที่ฉลาด เข้มแข็ง และมีความสามารถเหนือมนุษย์ด้วยกันอย่างนั้น ซึ่งต้องมีสายเลือดเยอรมันบริสุทธิ์ ต้องมีผมสีทอง นัยน์ตาสีฟ้า จึงสั่งจับยิวและยิปซีส่งไปยังค่ายกักกันเพื่อสังหารให้หมดสิ้น ในค่ายกักกันที่ใหญ่ที่สุด และมีชื่อเสียงว่าสังหารโหดชาวยิวมากที่สุด อยู่ในโปแลนด์ ชื่อค่ายเอาชวิทซ์ ค่ายแห่งนี้รองรับชาวยิวที่ส่งไปรอการประหารถึง หนึ่งล้านหกแสน คน ในจำนวนนี้ถูกสังหารด้วยการดมแก๊สพิษและเผาในเตาเผาถึง หนึ่งล้านสองแสน คน ที่เหลือถูกปล่อยให้อดตายป่วยตาย หรือยิงทิ้งบนปากหลุมขนาดใหญ่ แล้วถีบศพลงหลุม
คศหนึ่งเก้าสี่ห้า ปลายสงครามระหว่างยุทธการเบอร์ลินในคศหนึ่งเก้าสี่ห้า ฮิตเลอร์ได้แต่งงานกับเอวา บราวน์ ทั้งสองได้ทำการฆ่าตัวตายเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน คศหนึ่งเก้าสี่ห้า โดยภรรยาของฮิตเลอร์ บราวน์ ได้กัดแคปซูลไซยาไนด์ ส่วนฮิตเลอร์ยิงตัวเองตายด้วยปืนพก เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ถูกกองทัพแดงของโซเวียตจับตัว และสั่งให้เผาร่างของตนทั้งเป็น นี่ก็คือประวัติของ Adolf Hitler ที่เราสรุปมาคร่าวๆครับผม หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ไว้เจอกันครับ